นี้ผมจะมาแนะนำตัวรีโมทโปรเจคเตอร์นะครับตอนเราติด โปรเจคเตอร์หลาย ๆ ตัว แล้วเราใช้รีโมทตัวเดียวเนี่ย มันไปชนกับตัวอื่น เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ เพื่อไม่ให้รีโมทสองตัวนี้มันชนกัน ดูนะครับก็กดเมนูปุ๊บ แล้วก็เลือกมาที่ Management ตรงนี้ ปั๊บ ใช่ไหมใช่นี้ไหม Management อ่าอันนี้ดิ อ่า Network นะครับ เออ ไม่ใช่ multi อ่าอันนี้นี่ multi เรื่องนี้ multi projection แล้วกด enter เข้าไปครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ Projector ID แล้วก็กด enter เข้าไปครับ ไปใส่ช่องที่เราต้องการนะครับ ใส่ช่อง สอง แล้วกด enter นะครับ แล้วเราอย่าลืมมากดตรงนี้นะครับ ตรง ไอ ดี นะครับสำคัญถ้าเราไม่กดนะครับ มันก็จะชนกันเหมือนเดิม กดตัวนี้ ปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นที่นี่ ปั๊บเรามาดูรีโมทตัวนี้นะครับ รีโมทตัวนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนี่ครับ เราต้องใช้งานเป็นรีโมทของตัวนี้นะครับถึงใช้งานได้ เรียบร้อยแค่นี้ครับ มันรีโมทก็ไม่ชนกันแล้วครับ ขอบคุณครับ